ท่านผู้ชมไปดูอีกงานหนึ่งนิดนึงเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยเลยนะฮะคือไทยเนี่ยประกาศความพร้อมก้าวสู่ปีที่
ค่ะ
8 ของงานเทศกาลภาพยนตร์อาเซียนแห่งกรุงเทพมหานคร 2565 นะฮะหรือว่างาน BAFF 2022 งานเนี่ยจัดวันที่ 20-25 มกราคมนี้นะครับขับเคลื่อนอุตสาหกรรมภาพยนตร์อาเซียนสู่นานาชาติโดยเมื่อวันที่ 9 มกราคมที่ผ่านมาครับนายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ก็เป็นประธานแถลงข่าวการจัดงานนี้นะฮะเทศกาลภาพยนตร์อาเซียนแห่งกรุงเทพโดยมีคุณยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดกระทรวงวัฒนธรรมผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมคุณก้องฤทธิ์ดีรองผู้อำนวยการหอภาพยนตร์คุณพิมพกาโตวิระ Programming Director ของเทศกาลภาพยนตร์คุณยุวดีไทยหิรันผู้แทนภาพยนตร์เรื่องคนจรแล้วก็ผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมนะฮะที่ศูนย์ประชุมชั้น 8 อาคารวัฒนธรรมวิสิตที่กระทรวงวัฒนธรรมฟังรายละเอียดงานนี้กันนิดนึงครับ
งานเทศกาลภาพยนตร์อาเซียนแห่งกรุงเทพมหานคร 2022 นะครับถือว่าเป็นครั้งที่ 8 แล้วที่กระทรวงวัฒนธรรมในฐานะหน่วยงานภาครัฐนะครับที่ขับเคลื่อน งานด้านเศรษฐกิจสร้างสรรค์และซอฟต์พาวเวอร์ร่วมมือกับสมาคมภาพยนตร์แห่งประเทศไทยรวมถึงสมาคมวิชาชีพที่เกี่ยวข้องภาคเอกชนทั้งนี้เนี่ยเพื่อแสดงให้ถึงศักยภาพของประเทศไทยในเรื่องของอุตสาหกรรมภาพยนตร์แล้วก็โดยเฉพาะปีนี้เป็นปีที่ ผ่านสถานการณ์โควิดมาซึ่งในช่วงสถานการณ์โควิดนั้นอุตสาหกรรมภาพยนตร์ก็ได้รับผลกระทบอย่างมากจากที่ผู้คนไม่สามารถชมภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์ได้นะครับในการจัดงานปีนี้จึงได้เน้นในเรื่องของการนำหนังที่ไม่เคยฉายในประเทศไทยนะครับมาฉายในเทศกาลนี้ 14 เรื่องนะครับรวมถึงเราได้เชิญประเทศในเอเชียนอกอาเซียนนะครับหลักๆคือจากเกาหลีใต้แล้วก็จากฮ่องกงนะครับเข้ามา จัดฉายด้วย นอกจากนั้นเรายังมีเรื่องของหนังสั้นนะครับ short film มีเรื่องของอาเซียนคลาสสิกนะครับซึ่งทางหอภาพยนตร์องค์การมหาชนนั้นได้จัด ภาพยนตร์คลาสสิกที่หาดูได้ยากในอดีตนะครับแล้วก็ยังคงทรงคุณค่าถึงปัจจุบันรวมถึงยังมีโปรเจกต์ ซีพีชนะครับในเรื่องของการให้นำเสนอโปรเจกต์ที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมภาพยนตร์นะครับที่ขาดเสียไม่ได้ก็คือในเรื่องของการจัดโปรแกรมที่ผู้ชมนั้นสามารถที่จะชมภาพยนตร์ต่อเนื่องได้ทั้ง 14 เรื่องนะครับโดยเรามีการจัดฉายที่โรงภาพยนตร์ชั้นนำทั้ง 2 แห่งที่ SF World Cinema Central World แล้วก็ที่ Paragon Cineplex นะครับศูนย์การค้าสยามพารากอนตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 25 มกราคมนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งงานที่อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมนะครับพี่น้องประชาชนทุกท่านร่วมมาชมโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับก็สามารถที่จะลงทะเบียนจอง ที่นั่งล่วงหน้าได้นะครับเพราะว่าการจัดฉายหนังในครั้งนี้จะแต่ละเรื่องจะฉายเพียงหนึ่งรอบเท่านั้นนะครับแล้วก็จัดโปรแกรมที่สามารถที่จะเข้าหมุนเวียนชมได้ทุกเรื่องเลยนะครับในงานเทศกาลบัฟ 2022 ซึ่งเราจัดในปี 2023 นี้นะครับก็เป็น อีกงานหนึ่งซึ่งจะเป็นการปฐมฤกษ์ของปีแล้วก็ทำให้เรื่องของบรรยากาศของการส่งเสริมอุตสาหกรรมสร้างสรรค์โดยใช้ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมีอยู่อย่างต่อเนื่องเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเข้าเทศกาล ช่วงนั้นจะตรงกับช่วงเทศกาลตรุษจีนด้วย แล้วก็ไหนจะมีเทศกาลต่อเนื่องไปกุมภาพันธ์มีนาคมสงกรานต์เมษายนต่างๆก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการนำเสนอ เรื่องราวต่างๆผ่านภาพยนตร์ในแต่ละห้วงเวลานะครับเพราะฉะนั้นในครั้งนี้ก็ไม่อยากให้ทุกท่านพลาดนะครับก็มาชมกันให้มากๆสำหรับงาน BAFF เทศกาลภาพยนตร์อาเซียนแห่งกรุงเทพมหานครในครั้งที่ 8 นี้ครับ
มันเป็นงานที่ดีที่เราไม่ได้ดูโดยปกติตามโรงหนังนะคะ ทางการจัดงานเขาก็จัดงานได้ดี คัดสรรงานที่น่าสนใจ ให้พวกเราได้รับชมกัน นับว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ของพวกเราอาชีพคนทำหนัง แล้วก็ ผู้ชอบดูหนังไปดูในงานพวกนี้ค่ะ แล้วมันก็ ผ่านการคัดกรองจาก คน หลายคนจำนวนมากกว่าที่เขาจะส่งหนังเข้ามา และฝ่ายเราก็เป็นฝ่ายคัดเลือกอย่างเต็มที่ อยากให้ดูทุกเรื่องแหละค่ะ เพราะอย่างน้อยเนี่ยมันก็เป็นอาเซียนด้วยกันนะคะ แล้วเราก็จะได้รู้ว่าความเป็นไปของรอบบ้านเราเนี่ยเขามีอะไรที่เราต้องปรับปรุงปรับแต่ง แม้กระทั่งในสายอาชีพของคนทำหนังเอง แล้วก็ สังคมที่เกิดขึ้นรอบๆข้างค่ะ
นี่นะฮะก็เป็นภาพยนตร์ของอาเซียน
ค่ะ
เข้าไปดูจะมีบทบรรยายทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษด้วยนะฮะย้ำอีกทีว่าดูฟรีทุกเรื่องทุกรอบนะครับท่านผู้ชมฮะก็มี
อืม
2 ที่เนาะที่โรงหนัง SF ที่เซ็นทรัลเวิลด์
ค่ะ ค่ะ
กับอีกที่หนึ่งเนี่ยพารากอนซีนีเพล็กซ์สยามพารากอนนะฮะเข้าไปดูโปรแกรมฉายได้ที่
อืม
Facebook Bangkok ASEAN Film Festival หรือว่าเว็บไซต์ www.baff หรือว่า BAFF นะฮะ .go.th 20-25 มกราคม